สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน อยู่กับผมเอง ผู้ที่รอการแต่งตัวเป็นไมเคิลแจ็คสันในปลายปี gaming สวัสดีอีกรอบมาอยู่กับช่อง BualoyTHwolf นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไมเคิลแจ็คสัน costume Smooth Criminal หลังจากที่ผมรีวิวรองเท้าไปผมก็มีแผนแล้วว่าผมจะคอสเพลย์เป็นไมเคิลแจ็คสัน ผมคือญาติเขามาถามผมว่าอยากได้ของขวัญอะไรผมบอกว่าอยากได้ชุดคอสเพลย์เป็นไมเคิลเขาก็เลยแบบเลยเอาชุด Smooth Criminal แล้วกัน ก็คือชุดสูทขาวที่ไว้ใช้เต้นเอนตัวในเพลงนั้นน่ะ นี่คือผ้าบังข้อเท้าที่ผมสั่งมา มันผมขออนุญาตเบลอไอ้เจ้าที่อยู่ของผมแล้วก็อ่าต่างๆของผมนะเผยเผยแค่ชื่อพอแต่มันก็จะเป็น สี่ห้า องศา แต่มันไม่ใช่เป็นแบบเหมือนรองเท้าไง อันนั้นมันต้องแบบมันเป็นโชว์ อันนี้มันเป็น spats ถามว่าราคามันทั้งหมดก็คือ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ทำไมมันแพงขนาดนี้ก็แค่คู่เดียว คำตอบคือมันเป็นผ้าหนัง ซึ่งมันจะต่างจากอ่าอันที่แล้ว โอเค ก็ไปรับชมการแกะถุงกันเลยนะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะรองเท้าของผมเนี่ย มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ ผมก็ไปเขียนลายเซ็นมาเพื่อให้รู้ว่าเป็นเจ้าของนะ นี่คือ spats นะที่ได้มาจากรองเท้า มันก็จะหน้าตาแตกต่างหน่อย อันนี้จะใกล้เคียงกับ อ่า อันนี้เป็นของของจีนผลิตนะ ซึ่งมันก็จะให้ดูอีกด้าน ด้านในมันก็จะเป็นผ้าแบบนี้ อาจจะเลอะนิดนึงนะ มันก็จะเป็นความยาวแบบนี้นะ ซึ่ง spats อันนี้ที่ผมสั่งซื้อมา เก้าร้อย บาทเนี่ย จริงๆผมไม่อยากจะสั่งนะ แต่ด้วยความที่ว่า อ่าญาติบอกว่าให้สั่งทีเดียวเลย ก็แบบอยากให้มันครบเซตไปเลยก็เลยสั่งไอ้เจ้าอันนี้มาด้วย โอเค เราจะมาทำการแกะซองกันเลย คือซองเขาแพ็คมาดีอยู่นะ มีบางคนกังวลเรื่องกับอ่าการสั่งของ ผมเนี่ยสั่งอันนี้จาก Lazada นะ โอเคเราจะเริ่มที่สาม สอง โอ้อีหยังวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คือดูขนาดก่อน โอ้ my god มันก็จะมีบอกนะ โอเค อย่าส่ง โอ้ my god มันไม่ทราบว่าให้ให้ให้ใครใส่ไหม คือมันมันเหมือนเท้าช้างใส่มากกว่า อันนี้ด้านใน มันก็จะมีตัวยางยืดด้วยสำหรับใส่ตัวส้นเท้า กระดุมเอ่อ การแม็กของเขาก็จะต่างจากอ่าอันอันนี้ นิดหน่อย ถามว่าใหญ่ไปไหมมันก็เหมือนใหญ่ไปอะนะสั่งไซส์สี่สองเนี่ยแล้วเนี่ยแล้วก็สั่งสี่สองรองเท้าก็สี่สิบสองไงโอเคที่ใส่ก็ โมก็ใส่รองเท้าแล้วใช่ไหมที่ใส่อ่า ใส่ส้นอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาจากนั้นก็ คลุมแบบนี้ไปเลย ใส่ลำบากนิดนึงนะ ใส่ลำบากนิดนึง จึ๊บติดอะไรเปล่า คือ ผมไม่นึกว่าไอ้เจ้าผ้าบังข้อเท้าหรือ spats อันเวอร์ชันเนี้ยมันจะใส่ลำบากขนาดนี้ครับ โอ้ my god ลองดูลองดู คือเวลาใส่ต้องใส่ดีเลย มันตึง <laughs> มันตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชม โอเค นี่คือ spats ราคา ร้อยกว่าบาท ผมขำไม่หยุดเลย คือมันตึงเปรี้ยมากอะมันตึงเปรี้ยนี่ไซส์สี่สองนะมันใหญ่ขนาดนี้เลย คือเทียบเทียบกับสไปเดอร์เนี้ย เนี่ย เทียบดู โคตรต่างกันเลย งั้นอีกข้างหนึ่งมาลองเลย นี่คืออีกข้างหนึ่งนะ ก็จะเป็นเหมือนกันนะ โอเคแล้วเสร็จแล้ว นี่คือ spats ราคาคู่ละเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาท เหนื่อยใจ นะอ่า การขนส่งของเขาคือตรงเวลามากแล้วก็ เขารายงานด้วยว่าเหตุผลที่ช้าเพราะมาตรการโควิดก็โอเคผมก็ไว้ใจภูมิใจอ่า ร้านเขาก็ยังไม่มีคนซื้อด้วย แต่ว่าเวลาเราสั่งของนะเราก็จะต้องดูร้านค้าด้วยว่ามีการรีวิวหรือว่าอะไรต่างๆนานายังไง นี่คือรอบๆตอนใส่ นี่ข้างขวานะ ข้างซ้าย มันก็เป็นสีผ้าแบบนี้เหมือนกัน ผมขออ่า ขอรีวิวหน่อยว่าเป็นยังไง คือการใส่ลำบากนิดนึงนะหนึ่งสองขนาดก็ทำมาใหญ่เกินไปนิดนึงนั่นผมน่าจะสั่งสี่สิบเอ็ดแต่สุดกลัวว่าสั่งสี่เอ็ดแล้วมันจะฟิตเกิน แต่ก็โอเคแล้วสั่งสี่สองแต่พอมาลองเทียบรองเท้าก็โอเคใช้ได้เลย สามก็ตีนตุ๊กแกอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นง่ายหน่อย ไม่ไม่เหมือนกับไอ้เจ้า spats อันที่ที่เขาแถมมาจากรองเท้าเอนตัวนะ สี่ก็รายละเอียด detail นะ กระดุมนี้ก็ จากที่ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย คือกระดุมไม่เท่ากันเลย เป็นกระดุมดำเงาๆนะ และอีกสิ่งสุดท้ายก็คือ มันมันมันไว้สำหรับบังพวกรองเท้าเอนตัวหรือว่าถ้าไม่ได้ถ้าใส่แบบไม่ได้ใส่รองเท้าปกติทั่วไปก็ใส่คัชชูแล้วก็ใส่หลอกแบบนี้ได้นะก็โอเค นะ สำหรับวันนี้ก็การอ่ารีวิวเจ้า spats ราคา เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนี้สุดเพลีย ก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้ว episode ต่อไปก็คือรีวิววิกของไมเคิลแจ็คสันนะ ก็อย่าลืมแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาตัวไปก่อนกับสุดอ่าสุดแพสุดเพลียนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ